สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับอ้อยอีกแล้วนะคะ กับเต็นท์ณัฎฐาออโต้ค่ะ วันนี้นะคะอ้อยก็มีรถอีกหนึ่งรุ่นนะคะ มานำเสนอนะคะ มารีวิวให้เพื่อนๆดูกันค่ะ ก็จะเป็น Mazda นะคะ CX-5 สองจุดสอง XDL นะคะ ตัวท็อปสุดซันรูฟเลยค่ะ ราคาป้ายแดงนะคะ อยู่ประมาณหนึ่งล้านเจ็ด เอ็กซ์ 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 นะคะ แต่ว่าวันนี้อ้อยเอามารีวิวแล้วก็เอามานำเสนอให้เพื่อนๆดูกันในราคาที่แบบจับต้องได้ประหยัดกว่าป้ายแดงไปแบบหลายแสนมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวยังไงเรามาดูรอบๆคันกันเลยค่ะ ก็ตอนนี้เรามาอยู่หน้าห้องเครื่องนะคะ ก็คือ Mazda CX-5 Diesel คันนี้นะคะ จะเป็นเครื่องยนต์ สองพันสองร้อย ซีซี นะคะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แรงม้าค่ะ ประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะคะ เทคโนโลยี Skyactiv ที่ทุกๆคนก็รู้ดีอยู่แล้วนะคะ ว่าประหยัดน้ำมันมากๆ อันนี้เฉลี่ยไปอยู่ประมาณ สิบเจ็ด กิโลลิตรได้เลยอะค่ะนะคะ ห้องเครื่องคือ รถมันปีใหม่ห้องเครื่องก็คือใหม่มาก เรารับประกันเรื่องโครงสร้างนะคะ เดิมทั้งคันไม่มีแกะไม่มีทำสีนะคะ รับประกันเลยว่าสดมากๆค่ะไฟหน้านะคะก็จะเป็นไฟหน้าที่เป็นแบบเหมือนเป็นโคมที่แบบเวลาที่เราเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาค่ะ ดวงดวงไฟตรงนี้ค่ะ มันก็จะไปตามพวงมาลัยของเราเลย ช่วยทัศนวิสัยในการขับขี่ที่ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ เราก็มาพร้อมกับไฟตัดหมอกอันนี้เลยน่ารักมากค่ะ อันเล็กแต่ว่าสามารถส่องสว่างได้ชัดมากๆเลยนะคะ ที่สำคัญนะคะสำหรับเจ้าคันนี้ก็ยังมีเซ็นเซอร์นะคะ ที่มาทั้งรอบคันเลยค่ะ ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะคะล้อแม็กนะคะจะเป็นล้อแม็ก two-tone เลยค่ะ เป็นแม็กอัลลอยที่มาจากโรงงานเลยนะคะ เป็นล้อแม็กขอบ สิบเก้า ค่ะ ด้านข้างตรงนี้นะคะ จะเป็นไฟเลี้ยวพร้อมกระจกมองข้าง อยู่ในกระจกมองข้างเลย อยู่ด้านล่างตรงนี้เป็นไฟ แอล อี ดี นะคะ คือสว่างและชัดมากค่ะ อ่า ตรงนี้นะคะจะเป็น smart keyless นะคะ ก็คือเวลาที่เราเดินมาถึงรถไม่ต้องหยิบกุญแจขึ้นมาเพื่อปลดล็อกค่ะ สามารถกดปุ่มปลดล็อกได้เลยทันทีนะคะ หรือว่าล็อกรถนะคะ กุญแจเนี่ยเอาเก็บไว้ในกระเป๋าได้เลยค่ะ อันนี้นะคะ ด้านหลังรถดีไซน์คือสวยมาก body คือสวยมากๆเลยอ่ะ CX-5 รุ่นนี้คือไอ้ว่ามันวิ่งอยู่บนถนนหรือว่าจะจอดอยู่หรือจะอะไรไอ้มันมันเป็นสไตล์แบบคือสปอร์ตอะสปอร์ตมากๆ แล้วก็คือสวยจริงเนาะฝาท้ายนะคะ จะเป็นฝาท้ายไฟฟ้ากดหนึ่งที นี่ ไม่ต้องแบบว่ากดแล้วก็ยกเลยนะคะ ก็คือจะเป็นฝาท้ายไฟฟ้าให้เลยนะ แล้วช่องเก็บของด้านหลังคือกว้างมาก เอาผ้าหรือเอาอะไรมาปูให้น้องลงไปนอนนั่งไปนั่งได้เลยอะสบายเลยอะค่ะ เด็กๆนี่น่าจะชอบมากๆเลยนะคะสำหรับรถแบบนี้เนาะ ก็ด้านล่างตรงนี้นะคะ ก็ยังมี ยางอะไหล่นี่คือใหม่มาก คือยางอะไหล่ไม่เคยถอดออกมาใช้เลยนะคะ แล้วก็อุปกรณ์เปลี่ยนล้อคือทุกอย่างมีครบครันหมด และรถคันนี้นะคะกุญแจสำรองครบ book service ครบทุกอย่างครบครันหมดเลยนะคะ ลูกค้าสามารถเข้ามาเลือกดูหรือว่ามาทดสอบรถมาตรวจสอบสมรรถนะมาดูรถได้เลยค่ะ เรากล้าการันตีให้นะคะ ฝาท้ายก็ปิดไฟฟ้าเวลาปิดก็เหมือนกันค่ะ กดหนึ่งที่ อย่างที่อ้อยบอกไปนะคะ ว่าจะมีเซ็นเซอร์มาทั้งหมดรอบคันเลย ด้านหลังก็จะมีเซ็นเซอร์ทั้งหมด สี่ จุดเลยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกล้องมองหลังเลยนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ข้างในตัวรถของเจ้า CX-5 สองจุดสอง ดีเซลแล้วนะคะ ตัวท็อปสุด ถ้ารุ่นท็อปสุดนะคะ ขอย้ำเลยต้องมีหลังคาซันรูฟนะคะ อยู่อย่างนี้เลยนะ เดี๋ยวเรามาไล่ดูออปชันกันไปเรื่อยๆเลยนะคะ ด้านหน้าของอ้อยนะคะ จะเป็นพวงมาลัย multifunction คือดีไซน์มาพวงมาลัยเขาดูสวยมากเลยอะดูแบบดูดีมันมันจับถนัดมือแล้วก็แบบปุ่มที่อยู่ที่พวงมาลัยอะค่ะ คืออยู่ในตำแหน่งที่มันกดง่ายแล้วก็คือชัดมากคือดีไซน์มาโอเคมากๆเลยนะคะ มาที่หน้าจอนะคะ หน้าจอตรงนี้จะเป็นหน้าจอแสดงผลหน้าจอ เจ็ด นิ้ว จะใช้วิธีการ touch screen หรือจะ control จากตัว Center Commander ตรงนี้เลยนะคะ ก็คือจะ control วิทยุนะคะ Navigator คือทุกอย่างที่เกี่ยวกับตัวหน้าจอตรงนี้ค่ะ สามารถ control จากตรงนี้ได้เลยนะจ๊ะ ด้านล่างตรงนี้จะมีช่องใส่ ดี วี ดี นะคะ แล้วก็ถัดมาก็คือจะเป็นช่องแอร์นะคะ แอร์จะเป็นแอร์แยกอุณหภูมิอิสระสองฝั่งซ้ายขวา ทิศทางของแอร์ปลายฝ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือจะ control จากตรงนี้เลยนะคะ แล้วด้านล่างตรงนี้นะยังมีที่ชาร์จแบตหรือว่าตัวเสียบกล้องหน้ารถเนาะก็คือสามารถเชื่อมต่อจากตรงนี้นะ แล้วก็ยังสามารถเก็บของหรือวางของได้ด้วยนะคะ โอเค เกียร์นะคะจะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ แล้วก็เบรกมือเป็นเบรกมือไฟฟ้านะคะ กดเบรกกดใช้งานเนี่ยค่ะ จากตรงนี้เลยนะจ๊ะ ที่วางแก้ว เดี๋ยวเรามาดูช่องเก็บของกันนะว่ามันจะกว้างขนาดไหน อ๋อ ช่องเก็บของก็คือจะมีแบบสองชั้น มีอันนี้แบบเล็กๆน้อยๆเนอะหนึ่งชั้นเอามาวางไว้ได้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ด้านในจะมีช่องเสียบ ยู เอส บี อยู่สองช่องนะคะ ช่อง เอ ยู เอ็กซ์ หนึ่งช่อง แล้วก็ยังจะมีที่ชาร์จไฟในรถอีกหนึ่งอันนะจ๊ะ แล้วก็ช่องใส่ เอส ดี card ของตัว Navigator นะคะ ที่เราไว้นำทางไปไหนก็ได้ทั่วประเทศเลยนะจ๊ะ เบาะหนังนะคะของคันนี้นะอย่างที่บอกว่ามันเป็นตัวท็อปสุดอะนะคะ เป็นเบาะไฟฟ้า สามารถปรับได้ทั้งหมด แปด ทิศทางเลย และยังสามารถ memory ตำแหน่งคนขับได้ถึง สอง ตำแหน่งเลยนะคะ ไม่ใช่ไฟฟ้าแค่ฝั่งคนขับอย่างเดียวนะ ฝั่งคนนั่งก็ไฟฟ้าเช่นกันค่ะนะคะ โอเค ด้านหน้าของไอ้ตรงนี้ก็คือหน้าจอเนี่ยดีไซน์มาสวยมากๆเลย เวลาที่เนี่ยอย่างเงี้ยคือเปิดประตูอยู่ ก็จะมีแบบสัญลักษณ์ว่าเอ้ยรถประตูบานเนี้ยฝั่งซ้ายถูกเปิดอยู่นะ ประตูบานนี้ปิดไม่สนิทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือตัดปัญหาเรื่องแบบบางทีเฮ้ยประตูบานไหนปิดไม่สนิทดูจากอันนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ ลำโพงกับ tweeter นะคะจะเป็นของ Bose ซึ่งหลายๆคนก็รู้อยู่แล้วว่าเครื่องเสียง Bose เนี่ยดีมากๆนะคะแล้วเขาให้มาถึง สิบ จุดรอบคันเลยค่ะนั่งฟังเพลงเสียงเพราะๆขับรถชิลๆจะรถติดจะอะไรเราฟังเพลงสบายๆไปเรื่อยๆนะคะช่วยในการผ่อนคลายนะคะด้านข้างของอ้อยตรงนี้นะคะก็จะเป็นกระจกนะคะปรับไฟฟ้าอ่าแล้วก็เป็นระบบพวกระบบ iStop คือ iStop อะคือบางคนรู้สึกว่า ไม่ชอบขับขับอยู่เดี๋ยวดับเดี๋ยวดับเดี๋ยวดับอะไรเงี้ยแต่เวลาที่ iStop ทำงานเนี่ยคือเครื่องยนต์ทำงานนะคะทุกอย่างทำงานหมดแอร์ใช้ได้วิทยุใช้ได้นะแต่ว่าแค่ช่วยในการ save น้ำมันของเราเท่านั้นเองนะคะแต่ว่าถ้าเราไม่ชอบจริงๆก็คือสามารถเปิดปิดได้นะคะแล้วเรื่องระบบความปลอดภัยนะคะเจ้าคันนี้อย่างที่บอกว่าตัวท็อปสุดนะคะความปลอดภัยมาเต็มมาครบแน่นอนค่ะแอร์แบ็กรอบคันนะคะและยังมาพร้อมกับคือเหมือนแบบบางทีที่เราขับรถอะค่ะมันจะมีเซ็นเซอร์คอยตรวจจับเราว่าแบบเฮ้ยคนขับอยู่ในอาการเมื่อยล้าหรือเปล่ามีโอกาสที่จะหลับในไหมมันก็จะมีเซ็นเซอร์เตือนขึ้นมานะคะหรือขับรถออกนอกเลนพวงมาลัยก็คือจะสั่นขึ้นมาเลยจะทำให้เรารู้สึกตัวได้เพิ่มความปลอดภัยให้กับผู้ขับขี่และผู้โดยสารมากยิ่งขึ้นนะคะจริงๆอ้อยว่ามันเป็นรถที่แบบ ดีไซน์ก็สวยภายนอกคือสวยมากทั้งภายนอกทั้งภายในนะคะความปลอดภัยแล้วก็สมรรถนะแถมประหยัดน้ำมันอีกคืออ้อยว่าลูกค้าที่ที่มองหารถ segment เนี้ยประมาณนี้ CX-5 น่าจะเป็นตัวเลือกแรกๆสำหรับลูกค้าที่หารถแน่นอนค่ะคือปีมันค่อนข้างใหม่คือสภาพอ้อยว่ามันมันใหม่ใกล้เคียงป้ายแดงอยู่แล้วถ้าลูกค้าที่หาอยู่ยังไงลองเข้ามาดูนะคะเพราะว่าอ้อยขายเนี่ยในราคาที่แบบจับต้องได้และประหยัดกว่าป้ายแดงไปแบบหลายแสนมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันนะคะว่าข้างหลังเนี่ยมันจะนั่งสบายขนาดไหนแล้วก็มันมีอะไรให้เราเล่นบ้างนะคะเดี๋ยวเราลองไปดูด้านหลังกันนะคะตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ด้านหลังรถกันนะคะก็คือสัมผัสแรกที่เข้ามาเอออ้อยก็รู้สึกว่าคือมันก็นั่งสบายนะเบาะหลังปรับเอนได้นะคะแล้วก็คืออ้อยอยากเคยใช้ CX-5 ตัวอ่ารุ่นก่อนหน้านี้คือก่อนโฉมก่อนโฉมเนี้ยค่ะแอร์ด้านหลังเนี่ยจะยังไม่มีอันเนี้ยก็คือเพิ่มเพิ่มความสะดวกสบายสำหรับผู้โดยสารด้านหลังมานะคะก็คือจะมีแอร์เอาไว้สำหรับแบบ ร้อนอะไรเงี้ยคือบางทีขึ้นมาบนรถร้อนๆต้องการลมเย็นๆจากแอร์อะไรเงี้ยค่ะอันเนี้ยมันก็จะเพิ่มความเย็นแล้วมันก็จะช่วยให้เราแบบนั่งสบายมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วที่มันพีคคืออันนี้เลยค่ะเพื่อนๆค่ะคือปกติแล้วคือเราจะเป็นคนที่ใช้โทรศัพท์ตลอดเวลาโอกาสที่แบตโทรศัพท์เราหมดเนี่ย มันมีเกือบทุกวันแหละเนาะที่เจอปัญหานี้กันเกือบทุกคนแหละอุ้ยแบตโทรศัพท์หมดชาร์จข้างหน้าสายก็สั้นใช้ไม่ได้อีกอะไรเงี้ยค่ะนี่เลยค่ะ มีที่ชาร์จแบตด้วยคือดีมากสามารถเสียบนั่งเล่นไปเลยค่ะเล่นไปได้ยาวๆไม่ต้องกังวลเรื่องการแบบเรื่องแบตโทรศัพท์หมดเลยนะคะสามารถเสียบชาร์จได้เลยตรงนี้เลยนะและยังมีที่วางแก้วอีกนะสอง สองอันเลยใครที่มีลูกน้อยนะคะมองถึงความปลอดภัยของลูกของเราเนาะก็ยังมี ISOFIX นะสองฝั่งเอาไว้ล็อกตัวคาร์ซีทเลยค่ะให้สำหรับเจ้า baby ของเราเนาะเพื่อความปลอดภัยของลูกน้อยของเรานะคะ โอเค เดี๋ยวไอ้จะลงไปบอกราคานะคะ กับโปรโมชั่นที่บอกว่าขายถูกกว่าป้ายแดงแบบหลายแสนมากๆเลยนะคะสำหรับเจ้า ซี เอ็กซ์ ไฟว์ นะคะ ที่อ้อยเอามารีวิววันนี้นะคะ ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ จะเป็น ซี เอ็กซ์ ไฟว์ สองจุดสอง XDL นะคะ ตัวท็อปสุดซันรูฟเลยค่ะ ราคาออกห้างเนี่ยประมาณล้านเจ็ดกว่าๆนี่แหละค่ะ ประมาณนี้เนาะปี สองพันสิบแปด นะคะ แต่วันนี้นะคะ อ้อยเอามาขายเพียงแค่หนึ่งล้านห้าหมื่นบาทเท่านั้นค่ะสำหรับลูกค้านะคะที่สนใจสามารถติดต่ออ้อยมาได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube Line โทร หรือสามารถเข้ามาดูรถจริงนะคะ มาทดลองขับมาตรวจสอบรถก่อนได้เลยค่ะ ก่อนตัดสินใจ แต่ลูกค้านะคะหลาย ๆ ท่านที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ไม่ต้องกังวลใจไปนะคะ เราทางร้านเรามีบริการนะคะ จัดไฟแนนซ์นอกสถานที่นะคะ ไฟแนนซ์อนุมัติเราสไลด์รถไปส่งถึงหน้าบ้านเลยค่ะ ขอแค่เชื่อมั่นนะคะ ว่าเราเลือกรถที่ดีมีคุณภาพให้ทุกท่านแน่นอนค่ะนะคะ ยังไงก่อนจบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้อ้อยด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ